มีใครชอบกินยำไข่เค็มไหมครับผมเดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรวิธีทำยำไข่เค็มสูตรง่ายๆนะครับสูตรนี้รสชาติออกมาถูกใจแน่นอนไปลงมือทำกันเลยพี่บิ๊กได้ไข่เค็มใบเตยออร์แกนิกมานะครับผมจากสลามฟาร์มนะครับจังหวัดยะลาแกะและพลาสติกใสออกนะครับผมไข่นะครับก็จะพอกด้วยดินสอพองแล้วก็ใบเตยครับกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยครับทุกคนหอมใบเตยมากเลยครับจากนั้นก็แกะออกนะครับนำไปล้างให้สะอาดนำมาต้มให้สุกเลยครับหรือใครจะนำมาทอดเป็นไข่ดาวก็ได้เช่นกันนะครับนี่เลยนะครับหอมมันมากๆเลยเมื่อไข่สุกแล้วนำมาแช่กับน้ำเย็นนะครับนำมีดมาสับแบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็นำช้อนช้อนไข่ออกมาครับผมนำมาจัดใส่จานให้สวยงามแบบนี้เลยต่อมาเราจะมาทำน้ำยำกันนะครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไป1ช้อนโต๊ะครับตามด้วยน้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่งครับผมผสมให้น้ำตาลละลายดีเลยครับใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับ 3-4 หัวนะครับตามด้วยพริกซอยตามใจชอบเลยครับแล้วก็ใบขึ้นฉ่ายครับผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนำมาเทใส่จานที่เตรียมไว้ครับก็จะได้แล้วยำไข่เค็มของเรานะครับเดี๋ยวมาลองกินกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนี่เลยนะครับผมไข่เค็มเนี่ยหอมนะครับไม่ได้เค็มมากจนเกินไปแล้วก็ไข่แดงเนี่ยใหญ่มากๆแล้วก็มันมากๆเลยครับลองนำสูตรนี้ไปทำได้นะครับพี่บิ๊กก็ฝากไข่เค็มใบเตยออร์แกนิกนะครับสินค้าโอท็อปของเพจสลามฟาร์มไว้ด้วยนะครับ